ลงมาเลย บนบนโต๊ะแม่เลยพี่วายบนโต๊ะปะ บนโต๊ะพี่อะ ไม่อันที่ใช้แล้วดิ
มันเปลือง
เออมันเปลือง
แป๊บนึง
เอาแปะเอาเทปก่อน เอลินมาละเอลิน
ถึงท่านพี่ไหนดีวะจ๊ะ อันนี้เหรอ
รู้เอรู้
อ่ะพี่ขยับให้
ยอดฟอร์สี่แสนคนนี่ สี่แสนหนึ่งนี่อยู่ไหนกันอะ อยู่ไหนกันหมดอะ ฮะเธอสี่แสนหนึ่งหมื่นคนเนี่ย
เอลิน อยู่
ขายของเหรอ
อยู่ในใจ
หมา
อ๋ออยู่ในใจ ค่อยสบายใจหน่อย
อยู่ในใจ
ไปและเนี่ยค่ะสามร้อย อืม ค่ะจะไม่ทอคาเฟ่ด้วยตอนนี้มีไม่มี ต้องมีเธอก็มีแล้ว มาใหม่ไฉไลอีกละ โพลีสาวบป้ายเขียวจะหมดแล้วนี่เนาะ
หึ
สาวบป้ายเขียว
ไม่ใช่นะไม่ใช่ลูกเลย ยังไม่หมด ที่ยังลงของเลย ไม่ใช่เลย
อืม เชิ้ตโพลีขายหมดยังเธอ
ยังไม่ได้ขายเลย
ยังไม่ขายเลย
ร้านสิบลูกเธอ
มาสิบลูก เจ๊ถามขายหมดใหญ่มุกไม่ขายของไง
ลงรูป อืม
เออ
เราลงรูป รูปฉันไม่
ไม่ได้ถ่ายไง
ถ่ายไม่ใช่หรอ
มีเหรอ
เออ ใช่ป่าวะเลย
มีไซส์ใหญ่ไหมคะ
เคยถ่ายรูปเชิ้ตโพลีเนาะ
อะไรพี่
นกแก้วอะ
เคยไม่ใช่เหรอ
เออ
ทิปเคยเคยเคย รวยจัดการให้หลานเจรู้ จัดการให้แม่เหรอ นกนก
อืม เรียกใคร
นกนกไม่เรียกมุก
เขา เรียก
นก
ขอโทษที
เรานี่นะ
หรือว่าเรียกเรา
เขาไม่เรียกเธอหรอกเขาเรียกผู้จัดการ เขาให้เกียรติ
เอาไปไม่เธอไปเอามาผิดพี่เจนบอก
อืม ดูสิ ผู้ไม่เคย
เป็นไงล่ะ
ผู้ไม่เคยผิด
พูดไม่เคยผิด
จริงๆนะคนแบบนี้
ตัว secret เขาบอกว่าอะไรนะพี่เจนพี่เจนอะไรเนี่ย
พี่เจนบอก
บอกอะไรนะ
เรียกว่ายาว
พี่เจนบอกว่ายาวๆเห็นไหมพี่บอกแล้ว
เขาก็เอาเลยอะไรที่ยาวสุด
อืม ค่ะ
เอ๊ะ
แล้วรอบแรกอะ
เสื้อโพลีสาวอวบยังเหลือนะคะโปรพันเก้า
อะไรนะพี่เจน
มี พี่มีจะใกล้จะหมดแล้วสั่งได้เลยนะ
โพลีสาวอวบโปรพันเก้า
มีพี่น่าจะเหลือประมาณสี่ห้าลูกสุดท้ายแล้ว
มี ยังคุยกันอยู่เมื่อกี้ <laughs> ว่าโพลีจะหมดน่ะ ก็เดี๋ยวจะเคลียร์ละ เคลียร์ลง
ป้ายดอกไม้เปิดไหม
คืออะไร
ดอกไม้เพิ่งเปิดไปนะคุณพี่เอวยืดคอตตอนใช่ไหม
อ๋อเอวยืด นี่ดอกไม้เปิดไปแล้วเนี่ยเนี่ยลงใหม่วันนี้เอง มาเร็ว
คือ ถ้าเอวยืดคอตตอนที่ใครขายดีเลยอ่ะจะมีป้ายแดงกับดอกไม้นะคะที่ว่าราคา สามพันหนึ่งร้อย นะป้ายดอกไม้ใครเพิ่งเปิดไปเมื่อ สองสาม วันนี้นะคะแล้ววันนี้ตู้ป้ายแดงเข้าใครเลยเปิดป้ายแดงให้สำหรับพี่ๆคนไหนที่รอนะ ใครที่จะรับกระสอบรีวิวพี่พิมพ์รับรีวิวได้เลยนะคะไม่มีค่าจัดส่งได้ทุกตัวนะ
ไม่น้อยลง
เป็นผ้าคอตตอน
ไม่ร้อน
คอต
ไม่มี
ตอน
เรา มีมีมา เร็ว
ดูได้อะไรบ้างอะไร ใครเข้ามามีน้ำใจก็กดแชร์ให้หน่อยนะคะนี่เนี่ย ยีนชายเข้าไหมครับคนสวย เสียโจ๊ก
ไม่มีเลยพี่จ๋อ
อยากดูรีวิวก้อนใหม่เดี๋ยวจะวนให้เรื่อยๆนะพี่สำหรับป้ายดอกไม้แต่ว่าสั่งได้เลยงานมันมาล็อตล็อตเดียวกันแล้วแค่เปิดไปแล้วนะคะแต่อันเนี้ย มันมีคนรอป้ายแดงใครไงใครก็เลยเปิดให้นะคะแต่เดี๋ยววนมาให้เรื่อยๆพี่ไม่ต้องห่วงคือว่าเราต้องวนเพราะว่าอะไรไหม โกดังเราอ่ะพี่ขายเป็นร้อยรายการเลยนะ
เปิด
ไม่ทันอะไรหันพัดลมมาพี่หน่อย
เปิดสลับมาสลับไปสลับไปสลับมา
ใช่ สลับไปมาอยู่อย่างเงี้ย มันได้กี่ตัวหกร้อยสี่
อืม
โอ้โหตัวแรกน้องฟ้าเหรอ
อืมสีชมพูลงใหม่มาก
มา นี่ หูเอี้ยงมาแล้วเนี่ย
เหรอ
เปิด เปิดรีวิวก่อนคุณพี่ขาเนี่ยอะไรไปไล่เอียงละ อะไรเปิดไฟข้างหน้าให้พี่เลยมันมืดวันนี้ มา โอ้ พรุ่งนี้ว่างเข้าไปเอาพี่โจมีอะไร
มีอยู่ก็พี่โจ๊กจองไว้แหละ
อ่ะพี่โจ๊กจองไว้นะอ่ะเปิดค่ะ วันนี้เปิดสินค้าขายดีให้ทุกคนเลยนะไม่ว่าจะวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่ขายได้หมดรุ่นนี้นี่ค่ะน้องซาค่ะคุณพี่ป้ายแดงอ่ะแค่ขายดีมากนะทุกคนแล้วก็ขายมาอย่างน้อย สี่ห้า ปีแล้วนะคะเป็นกางเกงเอวยืดคอตตอนคุณพี่ขาเนี่ยอุ้ยตัวนี้น่ารักมาก มีคาโก้เนี่ยบางตัวมีเชือกบางตัวไม่มีเชือกนะคะไซส์จะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บวกลบมันเป็นเอวยางยืดไงคุณพี่บางทีอ่ะมันได้สามสิบแปดแต่มันอาจจะยืดไปสี่สิบได้นะคะทุกคนนะอย่าลืมนะเวลาเปิดกระสอบแล้วอ่ะ เปิดกระสอบแล้วก็ต้องคัดแยกหัวผ้ากันด้วยนะคะอุ้ยน่ารักมากเป็นคาโก้ค่ะพวกเนี้ยทำกำไรได้นะถ้าใครเปิดเจอแบบกระเป๋าข้างแบบเนี้ยอุ้ยน่ารักทุกคนสีมินิมอลอะขายดีนะ ในกระสอบเขาก็จะรวมสีสันสดใสสีมินิมอลสีคลุมโทนนะคะขายได้ขายดีนะไม่ว่าจะลงตลาดนัดนะคะตลาดเช้าตลาดเย็นไลฟ์สดออนไลน์ขายในห้างรุ่นนี้ตอบโจทย์ทุกกลุ่มเป้าหมายเลยทุกคนอุ้ยน่ารักค่ะจำ เห็นไหม ป้ายเนี้ยบางทีอ่ะมันมีขาจำให้เราได้ลุ้นนะทุกคนใครเปิดเจอก็ถือว่าเป็นกำไรไปนะจ๊ะเอาไปคัดแยกอีกทีนะป้ายห้อยจ้ะ นี่ สามแปดสี่สิบใครรับรีวิวแจ้งเลย
เดินทางเข้าหลังไม้
มันไซส์ใหญ่ไป
หมายถึงเสื้อโควิด
อะไร
ขาจำกับคาโก้
คืออะไร
รุ่นนี้ มันพอๆกับดอกไม้ปะเอาดอกไม้มันจะออก
มันไม่ได้มันไม่พี่คำว่าไซส์ใหญ่หนูไม่รู้ว่าใหญ่ของพี่อ่ะมันมันใหญ่ขนาดไหนอ่ะ แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะมันไม่ได้ใหญ่ทุกตัวไงเนี่ย
ยี่สิบแปด
เนี่ยก็ไซส์น้องแคร์เนี่ย เนี่ยพี่
ประมาณยี่สิบแปด
เออมันไม่ใช่ว่าโอ้ใหญ่ทุกตัวทั้งกระสอบมันไม่ใช่ไงมันก็จะมีรวมๆอ่ะนะ ไม่รู้ว่าใหญ่พี่นะมันใหญ่ขนาดไหน
รบกวนตอบข้อความด้วยพี่กำพล
ตอบที่ไหนอะพี่กำพลถามอะไรมา
พี่กำพลน่าจะทักแชทไปมีคนแชทไหมพี่เจน
มีมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บหนึ่งนะพี่
หาที่อยู่อยู่
แอดมินกำลัง
อืมไซส์อ่ะเธอ
กำลังตอบอยู่
เนี่ยเอาไซส์ S พี่
ไม่ยกอันนี้ให้เฉยๆ
นี่ ไซส์ S แคร์
พี่ฉลวยบอกสั่งหลังบ้านแล้วคิดว่าไม่ได้ไลฟ์พี่ฉลวยเอารีวิวได้นะ
เนี่ย ส่งไปแล้วไม่มีค้างออเดอร์แล้ว
สั่งไปแล้วไม่
อ้าว
ก็วันที่หนึ่งเปล่า
ไม่มีค้างออเดอร์ใครแล้ว
ทำแบบที่หนึ่งหรือเปล่า
อ๋อเหรอ พี่ฉลวยเอาใหม่เอาเพิ่มอีกลูกเลย
เนี่ย ไซส์ S เนี่ยพี่แค่ยังใส่ไม่ได้เลยเนี่ย
เฮ้ยจะไปบอกเขาสิ
ไม่คือไม่รู้ว่าพี่บอกว่าพี่ไซส์ใหญ่ไปอ่ะคือหนูไม่รู้ว่ามันใหญ่ขนาดไหน
พี่เขาอะ พี่เขาว่าสั่งแต่ดอกไม้ เออแล้วเขาอยากได้ให้อยากได้รีวิวดอกไม้
อืม อืม
เออแต่เขาบอกว่าสายแดงอะป้ายแดงสายใหญ่ไปสำหรับเขาแต่แค่ว่ามันพอๆกันนะเอาจริง
อืม หนูว่ามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นอืม
บางตัวมันมีเชือกพี่ปรับลดไซส์ได้อะไม่เป็นไรความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันอะไปต่อจ้ะ
ดูเลย
นี่เห็นไหม
ลวดลาย
ลวดลายก็จะมีบ้างนะทุกคนพอหอมปากหอมคอไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะคะยกกระสอบไปแล้วนะคะที่สำคัญคัดแยกตัวสวยมากตัวสวยน้อยก่อนที่จะขายด้วยนะทุกคนรีดด้วยนะจะได้เพิ่มมูลค่าตัวสินค้านะคะเพราะว่าพวกเนี้ยเป็นงานดิบไงเวลาเราเปิดกระสอบมามันจะยังไม่เห็นทรงที่ชัดเจนนะสำหรับพี่ๆคนไหนไลฟ์สดนะคะใช้ของเยอะๆพี่ทักมาหลังไมค์นะห้าลูกสิบลูกเดี๋ยวใครให้ราคาพิเศษนะคะ เนี่ย เอาไปซักเอาไปรีดหน่อยโอ้ยสวย อะไรเลย
ป้ายเนี้ยที่คนชอบชอบกันเนี่ยคือมันสามารถขายผู้ชายได้เพราะว่ามันมีทรงขาจ้ำ ทรงขาจ้ำที่เขาจะไปขายผู้ชายอ่ะ
เนี่ยสวยนะ ผ้าคอตตอน
อืม เออทรงขาจ้ำขึ้นมา อืม
มีใครรับหรือยัง
เนี่ย เนี่ยค่ะแต่ถ้าใครที่ไม่ไม่ไม่ชอบทรงขาจ้ำอ่ะเขาก็จะไปเล่นดอกไม้พี่
อ๋อพี่กำพลเขาให้เรียก Grab โอเคโอเค อ๋อส่งรีวิวให้ดูยัง อ๋อนี่ไงผู้ชายใส่ได้คุณพี่เนี่ยแบบเนี้ย
เคยซื้ออยู่แล้ว รอของนานนะอ่ะ เนี่ยพี่เห็นไหมมันเป็นทรงขาจ้ำอย่างเงี้ยใช่
ขาจ้ำ กระสอบขาจ้ำคือแพงมากนะทุกคนกี่พันวะเนี่ยลืมไปแล้วนี่ขาจ้ำ
เนี่ยขาจ้ำหมดเลยเนี่ยทั้งกองเนี่ย
คาโก้
วนๆเลยอืมเนี่ย มีจ้าเขาสั่งมาจ้า
มี กีฬาหญิงเธอบอกลูกค้าสองลูกเลยลดห้าร้อย
อุ้ยอันนี้เท่จัดอ่ะ
เออสวยนะ
อืม
พี่ไอ้พวกที่มันเป็นขาจ้ำหรือเป็นคาโก้กระเป๋าข้างอ่ะพี่ขายได้ราคาแพงนะ
อืมจริง
เอาจริงที่คนชอบป้ายเนี้ยเนี่ยขาจ้ำปะเนี่ย
เนี่ย ขาจ
ไม่ใช่ ที่คนชอบป้ายเนี้ยเพราะว่ามันจะมีพวกขาจ้ำหรือพวกคาโก้ให้ได้ลุ้นกันบ้างนะคะมันทำกำไรได้ไงพี่
ำอืมน่ารักมากเลยอ่ะเออเขียวเนี้ยมีแฉกข้างๆด้วยเก๋
สวยอ่ะ เนี่ยเนี่ยกระเป๋าข้างอย่างที่แคร์บอกอะใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะ ผู้หญิงก็จะใส่แบบเท่ๆเห็นไหมเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียเขาน้อยด้วยนะทุกคนเขาเป็นงานเกรด
อะไร อะไรมา
A นะ พี่คัดเอามันได้ลูกหนึ่งอะมันจะได้อยู่ประมาณร้อยสี่สิบฮะ
ไปเอาเสื้อโพลีมาให้ลูก
ลูกหนึ่งอ่ะพี่มันจะได้อยู่ประมาณร้อยสี่สิบบวกลบใช่ป่ะ อ่า พี่อาจจะ คัดได้สักแปดสิบตัวนะ แปดสิบตัวขายตัวละแปดสิบก็ได้นะ แค่นี้พี่ก็ได้ทั้งทุนและกำไรแล้วค่ะ เนี่ยเห็นไหม ตัวไหนไม่สวยนะ ยางเสียพี่ก็ขายถูกๆไปห้าบาทสิบบาทนะ อย่าไปคิดเยอะ เวลาเราให้ดูเราจะให้ดูทั้งลูกอยู่แล้วนะคะ
อืม
เห็นไหม รีดนิดนึง
ไม่ไปห้อย มันจะมีบางตัวพี่ที่มันเอวแบบสามแปดสี่สิบอ่ะ มันก็จะมีคะอุ้ยอุ้ย มันมีคะกันมานะ ลายริ้วก็มีจ้ะ
แคลคูเลเตอร์
พี่แม่นะไม่ต้องก็ได้เออ เออวางไปเลยวางไปเลยวางไป
โอ้โห
ครบ ครบเต็มเต็ม
พี่สมมติว่าพี่อ่ะขายสัก คัดได้แปดสิบตัวขายตัวละแปดสิบบาทอ่ะหกพันสี่ร้อยแล้วนะ แล้วอีกหกสิบตัวสมมติยี่สิบตัวไม่สวยเปื้อนเสียยางเสียนะพี่ทิ้งไปเลยยี่สิบตัวพี่เหลืออีกสี่สิบตัว พี่ขายแบบตัวละห้าสิบบาทก็ได้สี่สิบบาทก็ได้
ไอ้สองร้อย
เพราะว่าพี่ก็กำไรตั้งแต่หัวผ้าแล้วนะ
สองร้อยตัวมัน
สองเก้า ก็แปดรอบแล้วนะเธอเธอกับฉันก็คล้ายๆกันแล้วนะ
ไม่มันจะไม่ได้ถามเลยยังไม่ได้ถามลูกค้าเพิ่งสั่ง
สีขาวน่ารัก
ไซส์ยี่สิบแปดก็มีนะลูกค้า เนี่ยป้ายห้อยอยู่เลยค่ะ นี่ ยี่สิบแปดสามสิบบางทีมันเป็นเอวยางยืดเนาะเราสามารถแบบยืดไซส์ได้อะทุกคน ป้ายห้อย
ยืดได้หดได้
อะไรอะยืดยืดหดหดอะ
บางตัวเป็นผ้าฝ้ายบางตัวเป็นลินินก็มีนะผสมผสมโอ้ดูดิ
ลินินผสม คอตตอนผสม
เสื้อเชิ้ตมันมีป้ายกับแก้ว
เนี่ย
เนี่ยคาโก้อย่างเงี้ย ขายได้ตัวละร้อยอะพี่เอาจริง
อืม L L ตรงนี้ L L คอตตอน
อุ้ยขาจำไม่พอเป็นคาโก้อีกเนี่ยหนึ่งร้อยสบายสบาย
เนี่ยสีดำเนาะสีดำมาใส่สวย
อืม ใส่ทำงานได้ใส่เที่ยวได้เนี่ย
รีดแล้วจะสวยเลยอ่ะ
เฮ้ยสวยเลย
อืมน่ารักว่ะอย่างเงี้ย
เนี่ยอุ้ยสีเขียวนี่สวยจังเลยอ่ะเธอ
อืม
หิวชาเขียว
กินชา นมไปแล้วอ่ะดิ
จะกินอย่างเดียวเลย เดี๋ยวชานมเดี๋ยวชาเขียว เนี่ยพี่แม่เก็บเลยนะตรงเนี้ย จะได้เลื่อนกล้องให้ลูกค้าเอฟ
ตัวรีวิวก็ว่างอยู่นะแพท คนนั้นเขาไอ้นี่มาไงเขาเปลี่ยนเป็น
เออ
ขายาวแทน
ใครเปลี่ยนเป็นของเรา
รีวิวส่งฟรีนะ
คนที่รับรีวิวอ่ะเขาแบบเขาเลยเปลี่ยนเป็นขายาว
เธอเข้าแคเข้าหน้าจอหน่อยมันมีลูกค้าคอมเมนต์มา อ๋อเข้าเครื่องคิดเลขไว้มันดับเลยเหรอ
เธอนั่นแหละ <laughs> เขาเคยคิดเลขแล้วเธอก็ไม่
มันก็เลยดับเลยใช่ปะ
ไม่เอากลับไปที่เดิมนะ
ของเขาฐานลูกค้ายี่สิบกว่าใหญ่สุดสามสิบสาม
หุย
พี่
ไม่ค่อยได้หรอก
ถ้าไซส์ใหญ่สุดสามสิบสามอ่ะดอกไม้ก็เล่นไม่ได้
อืม
จริงๆนะนี่พูดจากใจนะของอยากขายไหมอยากขายแต่ดอกไม้อ่ะมันก็มีสามหกสามแปด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมีอยู่แล้วพี่
อืม
มีเสื้อ
ถ้า
อืม
กีฬา
ถึงฮะ
มีเสื้อกีฬายกแพ็คไหม
มีแต่ยกกระสอบพี่จ๋าเสื้อกีฬาน่ะ
ชอบข่าวนี้มากเลยลินิน สวยมากเลยอ่ะเธอ
สวยเนาะ
ใส่แล้วดูแบบ
พอดีไหมพอดีพอดีอันน่ะ
สิอืม ต้องบอกก่อนว่าไซส์เราจะระบุเท่านี้ถึงเท่านี้แต่คือที่ลูกค้าระบุมามันแคบมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ ไซส์ไม่เกินสามสาม
มันแบบ เออคือ
อืม
คือมันมัน
ดีแล้วที่พี่อ่ะใครอยากได้งานสเปคไหนสไตล์ไหนพี่แจ้งก่อนได้เลยอย่างเงี้ยดีแล้วไม่อย่างนั้นนะเวลาสั่งไปแล้วมันจะขายไม่ได้นะพี่เราต้องระบุก่อนเลยว่า
อืม
กลุ่มลูกค้าเราอกประมาณนี้เอวประมาณนี้สั่งรุ่นไหนดีนะคะ เดี๋ยวแค่ให้แคปนะทุกคน
กระสอบเท่าไหร่
กระสอบละ สามพันหนึ่งร้อย ค่ะคุณพี่ สามพันหนึ่งร้อย นะ
เสื้อกีฬา
อ๋อเหรอ
เสื้อกีฬาสามพันเก้าค่ะกับห้าพันเก้า
สามพันเก้า เกรด บี อ่ะพี่ใครรอเอวยืดคอตตอนป้ายแดงของมาแล้วนะทุกคนค่ะราคาเดิมเลยใครซื้อเยอะๆทักมานะทุกคนห้าลูกสิบลูกขึ้นไปทักมาได้เลยนะคะ